บัดนี้จักแสดงธรรมะ เพื่อเป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติอบรมจิต ของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายสืบต่อไป การที่ทรงสอนให้บุคคลใช้ ความเพียรเผากิเลสให้เร่าร้อน มีสัมปชัญญะ และสติ เป็นหลักในการกำหนด ระลึกรู้กายเวทนาจิตธรรมนั้น เพื่อวัตถุประสงค์ในการที่จะนำออกซึ่ง อภิชฌาและโทมนัสในโลก คำว่าอภิชฌา มีอธิบายดังที่ได้กล่าวมาแล้วในวันก่อนส่วนหนึ่ง แต่ว่านัยยะ แห่งคำนี้ ท่านยังได้ไขความออกไป หลายนัยยะด้วยกัน ประการแรก คือการขจัดอภิชฌาออกไปจากใจนั้น ท่านแบ่งไว้เป็นสองชั้นด้วยกัน ชั้นแรก เรียกว่าตทังกวินัย ชั้นที่สองเรียกว่า วิคัมพนวินัยตทังกวินัยนั้น ได้แก่การกำจัดชั่วขณะหนึ่ง เช่นว่า เกิดความโกรธ ความริษยา ตลอดถึงความโลภ ในวัตถุสิ่งของและบุคคลต่างๆขึ้นมา บุคคลมีสติสัมปชัญญะคุ้มครองใจระลึกรู้ว่า อารมณ์เหล่านั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ชื่อว่าเป็นการจุดไฟเผาใจตนเอง ทำความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นแก่ตนเองเป็นเบื้องต้น ถ้าหากว่า ปล่อยให้ลุกลามออกไปภายนอก ก็จะสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งแก่ตนเองและแก่บุคคลอื่นแล้ว ก็ใช้ สติยับยั้งอารมณ์เหล่านั้นไว้ เป็นการนำอภิชฌาออกไปจากจิตใจ ลักษณะเหล่านี้ ได้ทรงแสดงไว้เป็นอันมาก เช่นรับสั่งให้ บุคคลชนะความชั่วด้วยความดี ให้ชนะคนสนีด้วยการให้ ชนะคนโกรธ ด้วยการไม่โกรธตอบ ชนะคนพูดจาเหลาะแหละด้วยคำสัตย์คำจริงเป็นต้น ซึ่งเมื่อบุคคลสามารถ นำสิ่งไม่ดีเหล่านั้นออกไปได้ ก็ชื่อว่าเป็นการยุติเวรยุติภัยในขณะนั้นๆสร้างความสงบให้เกิดขึ้นแก่จิตใจของตนเป็นเบื้องต้น มีผลเป็นความเจริญก้าวหน้าทางจิตสำหรับบุคคลนั้นๆ อีกประการหนึ่งที่ท่านใช้คำว่าวิคัมพนวินัยนั้น คือเป็นการนำออก ด้วยการข่มเอาไว้ การข่มอารมณ์ หรือข่มกิเลสที่บังเกิดขึ้น แบ่งออกเป็นสองชั้นด้วยกัน ชั้นหนึ่งเรียกว่าธรรมะ คือฝึกจิตใจของตนจนมีความกล้าแข็งแล้ว แม้อารมณ์อะไรมากระทบจากภายนอก หรือแม้จากความตรึกนึกของตน แต่พิจารณาเห็นโทษ ของอารมณ์เหล่านั้น แล้วก็ข่มไว้ไม่แสดงออก ซึ่งการข่มไว้ในลักษณะนี้ อาจจะรักษาคุณภาพจิตของบุคคลไว้เป็นเวลานานๆก็ได้ อีกประการหนึ่งเป็นการข่มไว้ ด้วยกำลังแห่งฌาน ทั้งนี้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าคำว่าอภิชฌาที่ท่านแสดงไว้นั้น ท่านมุ่งเอา กามฉันทนิวรณ์ด้วย เพราะว่ากามฉันทนิวรณ์เป็นกิเลสสายพยาบาท สายโลภะเช่นเดียวกับอภิชฌา เมื่อบุคคลบำเพ็ญเพียรทางจิต จนเกิดความสงบเป็นสัมมาสมาธิ <coughs> ดังที่ได้เคยกล่าวมาแล้ว องค์ของฌานที่เรียกว่า <coughs> เอกัคคตา ก็จะทำหน้าที่สงบ กามฉันทนิวรณ์เอาไว้ ตราบใดที่เอกัคคตาหรือสมาธิจิตยังดำรงอยู่ ตราบนั้น กามฉันท์คือความรักใคร่พอใจ ในอารมณ์ต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นครอบงำจิตใจ และในขณะนั้นนั่นเองบุคคลได้ชื่อว่าหลุดพ้นจากความเป็นหนี้ได้ ในระยะหนึ่ง นี้เรียกว่าวิคัมพนวินัย และมีคำอีกอย่างหนึ่ง ที่ทรงใช้สรุปเป็นประโยคบาลีว่า วินยะโลเกอภิชาโดมนัสสัง คือนำอภิชาและโทมนัสในโลกออกไป คำว่าโลก ในความหมายของพระพุทธศาสนานั้น ท่านวิเคราะห์ว่า สิ่งใดที่มีการแตกสลายไปเป็นธรรมดา สิ่งนั้นเรียกว่าโลก เพราะฉะนั้นโลกจึงอาจจะเป็นสังขาร อาจจะเป็นแผ่นดิน หรืออาจจะเป็นดวงดาว หรืออาจจะเป็นสรรพสัตว์ก็ได้ ทั้งนี้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัย ดำรงอยู่ด้วยเหตุปัจจัย เพราะเหตุปัจจัยแห่งการดำรงอยู่เสื่อมสลายไป การแตกดับก็ปรากฏเกิดขึ้นแก่สิ่งเหล่านั้น คำว่าโลกในโวหารพระพุทธศาสนาจึงใช้โดยอเนกปริยาย แต่ว่าคำว่าโลกในที่นี้ ท่านมุ่งหมายเอา อุปาทานขันธ์ทั้งห้าประการ ทั้งนี้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าจิตใจของบุคคลที่กำหนดยึดติด ว่าเป็นของเราบ้าง ว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง ว่านั้นเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเป็นต้นบ้าง ก็เป็นการยึดถือกันที่กายนี้ ที่กายอันมีความยาวประมาณวาหนึ่งนี้ แล้วธรรมะที่ทรงแสดง ก็จะแสดงเน้นหนักไปที่กายนี้ อย่างที่รับสั่งไว้ในตอนหนึ่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการเกิดขึ้นของโลก การดำรงอยู่ของโลก ความแตกดับของโลก ที่สกลกายอันมีความยาวประมาณวาหนึ่ง มีความกว้างประมาณกัมมาหนึ่ง มีความหนาประมาณคืบหนึ่งนี้เอง และความยึดติด ในร่างกายของบุคคลนั้น ก็มีมาก นำความทุกข์ความเดือดร้อนนานาประการให้บังเกิดขึ้น อย่างที่ทรงแสดงไว้ว่า ขันธ์ทั้งห้านั้นเป็นภาระอันหนักยิ่ง แต่บุคคลยังยึดยังแบกภาระเหล่านั้นไว้ การปล่อยวางไม่ยึดไม่แบก ในขันธ์ทั้งห้านั้นเป็นความสุข แต่ทั้งนี้ต้องหมายความว่า เมื่อปล่อยวางในจุดหนึ่งแล้วจะต้องไม่ไปแบกอย่างอื่นเข้าไว้อีก ในขันธ์ทั้งห้าประการ ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งเมื่อกล่าวโดยสรุปแล้ว ก็คือรูปกับนาม สิ่งใดที่บุคคลสัมผัสได้ด้วยประสาทห้า คือเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูสูดดมด้วยจมูกลิ้มด้วยลิ้นถูกต้องด้วยกาย สิ่งนั้นสรุปรวมว่ารูป แต่ว่าสิ่งใดที่บุคคลรู้ได้ด้วยใจ สิ่งนั้นเรียกว่านาม ขันธ์ห้าจึงเป็นกลุ่มของนามรูป คำว่ารูป ก็คือรูป เวทนาความเสวยอารมณ์ สัญญาความจำได้หมายรู้ สังขารคือสิ่งที่เกิดขึ้นปรุงแต่งจิตของบุคคล และวิญญาณคือการที่จิตรู้อารมณ์ ที่ผ่านมาทางตาเป็นต้น จัดเข้าในกลุ่มนาม เพราะแต่ละอย่างเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตใจ ของบุคคลทั้งนั้น ดังนั้นความทุกข์ความเดือดร้อนที่ปรากฏเกิดขึ้นในชีวิตของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาวะทุกข์คือเกิดแก่ตาย หรือปกิณกทุกข์ที่เรียกว่าทุกข์จรหรือทุกข์เบ็ดเตล็ด ได้แก่ความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์ความเสียใจความคับแค้นใจเป็นต้นนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้รับสั่งไว้โดยสรุปว่า สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้ว การที่จิตของบุคคลไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าประการนี้เองเป็นความทุกข์ ทั้งนี้เป็นเพราะอะไร ก็เพราะว่า สิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ไม่ว่าที่บุคคลสัมผัสด้วยประสาทห้า หรือว่ารู้ด้วยใจก็ตาม ตามปกติแล้วตัวของสิ่งและบุคคลเหล่านั้นเป็นกลางๆไม่เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์และเป็นที่ตั้งแห่งความสุข แต่ว่าสิ่งนั้นจะก่อให้เกิดทุกข์หรือเกิดสุขแก่บุคคล ก็ด้วยการกำหนดหมายของบุคคลเหล่านั้น ถ้าหากว่าบุคคลไปกำหนดหมายว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา เมื่อสิ่งนั้นเสื่อมสลายไปเปลี่ยนแปลงไปแตกดับไป ความทุกข์ก็บังเกิดขึ้น ให้ลองสังเกตว่าการกำหนดหมายในสิ่งต่างๆว่าเป็นของเรานั้น เป็นเรื่องเกิดขึ้นทีหลัง เมื่อก่อนไม่มีการกำหนดหมายในลักษณะนี้และไม่มีสิ่งนี้ด้วยซ้ำไป ตั้งต้นแต่เรื่องของทรัพย์สมบัติเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ ความเป็นเพื่อนฝูงกันความเป็นสามีปัญญาความเป็นพ่อเป็นลูกเป็นต้น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทีหลัง โดยลำดับแห่งเหตุการณ์และบุคคลเหล่านั้น เมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น ก็มีการกำหนดหมายว่าเป็นของเรา เช่นว่าทรัพย์เรา ภรรยาสามีของเรา บุตรของเราญาติพี่น้องของเราเพื่อนของเรา เมื่อของเรามีมากเข้าเท่าไหร่ ความยึดความติดในของเราก็เพิ่มขึ้นมากเท่านั้น และความทุกข์ที่เกิดจากการวิตกกังวลเดือดร้อนห่วงใยในสัตว์ในสิ่งของในบุคคลเหล่านั้นก็จะติดตามมา ถ้าหากว่า บุคคลมีของเราน้อย ความยึดความติดก็จะน้อย ถ้าไม่มีของเราไปเลย ความยึดความติดก็ไม่มี แต่ความทุกข์ก็จะไม่มีตามไปด้วย ข้อนี้พึงเห็นตัวอย่าง พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายนั้น ท่านก็ทรงเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะเช่นเดียวกับสามัญชนทั่วไป แต่เพราะไม่มีอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น ทั้งนี้เป็นเพราะอะไร เพราะท่านได้ถ่ายถอนตัณหาและอุปาทานออกไปจากจิตใจได้แล้ว เมื่อประสบกับสิ่งเหล่านั้น ก็ทรงรู้ทรงเห็นสักแต่ว่าเป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเท่านั้นเอง สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นก็ไม่ยินดีอะไร สิ่งเหล่านั้นเสื่อมสลายไปก็ไม่เศร้าโศกอะไร ความเศร้าโศกนั้นจึงเกิดขึ้นมาจากความกำหนดหมายว่าเป็นของเรา อย่างในกรณีของความตายความพลัดพรากการประสบภัยพิบัติต่างๆเป็นต้น เราจะพบว่าข่าวคราวความพลัดพรากเป็นต้นเหล่านี้ เกิดขึ้นประจำวัน คนได้เห็นได้ยินได้ทราบเรื่องเหล่านี้กันเป็นปกติ แต่ถ้าจะตั้งคำถามว่าเราเศร้าโศกไหมเราคร่ำครวญร่ำไรรำพันเกิดความทุกข์ความเสียใจไหม ก็ต้องตอบได้ว่า แล้วแต่กรณี คือในกรณีใดที่เรามีความรู้สึกว่าของเราอยู่ในสัตว์ในบุคคลเหล่านั้น ความเศร้าโศกความร่ำไรรำพันก็จะบังเกิดขึ้น แต่ถ้าใจไม่ไปกำหนดหมายว่าของเราว่าญาติเราว่าพี่น้องเราว่าภรรยาสามีเราว่าเพื่อนฝูงของเราเป็นต้น ใจก็จะไม่ไปเดือดร้อนอย่างนั้น ไม่เกิดความทุกข์อย่างนั้น นี่เป็นเรื่องที่บุคคลอาจใช้หลัก ของโยนิโสมนสิการ กำหนดระลึกดูได้ ว่าสิ่งเหล่านั้นแท้ที่จริงแล้วไม่ได้เคยมีมาก่อน แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทีหลัง แล้วใจก็ไปกำหนดหมายไว้อย่างนั้น แล้วในสิ่งที่ใจเคยกำหนดหมายนั่นเอง บางโอกาสมีการเปลี่ยนแปลง เช่นว่ารถ ซึ่งกำหนดหมายว่าของเรา แล้ววันหนึ่งเกิดขายรถคันนั้นไป ความยึดถือว่ารถของเราก็ไม่มี รถนั้นเกิดไปชนกันไปเป็นอันตรายหรือโจรขโมยไป ความโศกเศร้าร่ำไรรำพันก็ไม่มี นี้จะเห็นได้ว่าในสิ่งเดียวกัน ในวัตถุเดียวกัน แต่การกำหนดหมายทางใจของบุคคลไม่เหมือนกัน ความรู้สึกต่อสิ่งเหล่านั้นจึงเกิดขึ้นไม่เหมือนกัน เรื่องของอภิชฌา คือความเพ่งเล็ง ความโลภอยากได้ ความปรารถนาในสิ่งต่างๆนั้น จะพบว่า เป็นอาการปักใจลงไป เป็นอาการกำหนดหมายลงไป ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เริ่มต้นมาจากความคิดความเห็นที่เรียกว่าวิปลาสดังที่ได้เคยกล่าวมาแล้ว ดังนั้นท่านจึงสอนให้ บุคคลพยายามละความยินดี ในกายเป็นเบื้องต้น การสอนให้ละความยินดีในกายนั้น บุคคลก็ต้องมองเห็นโทษของร่างกาย อย่างที่ท่านผู้หนึ่ง มีโรคภัยไข้เจ็บ เบียดเบียนท่านอยู่เสมอ ต้องมีการนวดมีการบีบมีการบำบัดด้วยยาต่างๆ ท่านก็บ่นออกมาว่า เรารักเขาเราทนุถนอมเขา แต่เขาไม่รักเราไม่เห็นใจเรา นี่แสดงให้เห็นว่า เป็นการพยายามศึกษากาย ว่ากายที่เราพยายามทนุถนอมแกเหลือเกินเอาอกเอาใจใส่แกเหลือเกินมันชำระล้างบำรุงเลี้ยงดูขัดสีชวีวันนุ่งห่มผ้าให้เป็นต้นเนี่ย แต่ว่าแกไม่เคยเชื่อฟังเราเลย แกไม่มีน้ำใจต่อเราเลย คราวแกจะป่วยแกก็ป่วย คราวแกจะเจ็บแกก็เจ็บ คราวจะแก่แกก็แก่ ห้ามก็ไม่ฟังอ้อนวอนก็ไม่หยุด เวลาแตกสลายแกก็แตกสลายของแก นี่คือเรื่องของร่างกาย ที่บุคคลไปประจุความรู้สึกว่าเป็นของเรานั้น แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่เป็นของเรา เป็นแต่เพียงการกำหนดยึดถือเอาเท่านั้น เพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนให้บุคคลพยายามศึกษาหาความจริงในกายเป็นเบื้องต้น เมื่อบุคคลเข้าใจได้ เข้าใจในกายของตนได้ ว่าไม่ใช่เป็นของสวยของงามอะไร แท้ที่จริงแล้ว กายของเรา ล้วนแล้วแต่เป็นที่ประชุมแห่งซากศพต่างๆมีผมมีขนเป็นต้น โดยทั้งมวลแล้วกายเป็นของที่น่าเบื่อหน่ายระอิดระอา บุคคลต้องสูญเสียเวลาไปเพราะร่างกายนี้มากเหลือเกิน ทางนี้เพราะว่าใจไปยึดถือมากจนเกินไป แล้วไปเดือดร้อนเพราะกายของตน ก็ทรงสอนให้นำอภิชฌาในกายนี้ออกไป คือพยายามละความพอใจ ในร่างกาย ในขณะเดียวกันนั้น อภิชฌาที่ บุคคลจะต้องกำจัดออกไป ก็ได้แก่การพยายาม ขจัด ความรู้สึกไม่ยินดี คือนำออกซึ่งความรู้สึกไม่ยินดี ในกายภาวนา คือการกำหนดพินิจพิจารณากายของตนนั้น ใจมันค้าน มันไม่ยอมรับ ทั้งๆที่รู้ที่เห็นกันว่า เป็นของปฏิกูลอย่างไรก็ตาม แต่ถ้าใครไปพูดเข้า ไปทักเข้า หรือบอกกล่าวเข้า ก็ไม่ชอบ ใจนั้นไม่ยอมรับ เพราะอะไร เพราะว่าใจตกไปสู่กระแสแห่งวิปลาส ใจไปกำหนดหมายว่าสวยงาม ว่าไพเราะว่าหอมเป็นต้น เมื่อใครไปแนะนำใครไปสั่งสอนในเรื่องนี้เข้า ใจก็ไม่ยินดีที่จะรับฟัง ไม่ยินดีที่จะพินิจพิจารณา และความรู้สึกเช่นนี้ไม่ใช่จะเกิดขึ้นแก่คนอุปนิสัยปกติธรรมดา แม้แต่ท่านซึ่งสร้างสมอบรมบารมีมาเป็นเวลานาน แต่ก็หลงยึดติดอยู่ในกายนี้ ไม่ยอมเผชิญหน้าความจริง มีภิกษุณี องค์สำคัญสำคัญในพระพุทธศาสนาไม่น้อยกว่า5ท่าน ที่พระพุทธเจ้าต้องอาศัยภาพนิมิต เพื่อช่วยให้ท่านเห็นด้วยตาของท่าน ว่าแท้ที่จริงแล้วกายที่กำหนดกันว่าสวยงามนั้น กายกาละเวลามันขวางไว้เท่านั้นเอง ถ้าการเวลาระหว่างจุดเกิดกับจุดดับ ไม่ถูกขวางไว้ ร่างกายก็เป็นของปฏิกูลเหลือเกิน น่าเกลียดเหลือเกิน มีกลิ่นที่ไม่สะอาด เป็นทางไหลออกของสิ่งที่สกปรกนานาประการ ทั้งไหลเข้าและไหลออกในร่างกายนี้ แต่เนื่องจากการ เวลามันขวางไว้ ก็ทำให้บุคคลเห็นได้ช้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงใช้วิธีตัดกาละออกไป ให้บุคคลเห็นความเปลี่ยนแปลงจากจุดเกิด ที่สวยงามของภาพที่สวยงามที่สุด แล้วก็ดับเปลี่ยนแปลงไปในเวลารวดเร็ว จากวัยสาว 16 15 16 ปีจนถึง 120 ปีนั้น เป็นไปในชั่วขณะเดียว ก็จะเห็นว่า ร่างกายนี้มีความแตกดับไปเป็นที่สุด ท่านก็ถ่ายถอนความยึดถือ ความยึดติดในกายออกไปได้ แต่ว่าโดยหลักทั่วๆไปแล้วจะไม่ยอมพินิจพิจารณา จึงสอนให้นำออกซึ่งความรู้สึกเหล่านี้ ความรู้สึกไม่ยินดีที่จะพิจารณาวิเคราะห์ตรวจสอบดูกายของตน เพราะเวลาสอนโดยชั้นที่ละเอียดนั้น ทรงสอนให้แยกกายออกเป็นส่วนๆ แยกออกเป็นธาตุสี่ แยกออกเป็นอาการ32 ถ้ายังมองไม่เห็น ก็ให้ดูที่ซากศพของคนอื่น ที่ตายแล้วจากวันหนึ่งเป็นต้นไป เพื่ออะไร เพื่อจะดูให้ประจักษ์ชัดถึงสภาพที่แท้จริงของกาย ว่าร่างกายนั้น ในขณะที่มีชีวิตอยู่ อวัยวะต่างๆของร่างกายที่ปรากฏแก่สายตาคือผมขนและฟันหนัง ไม่ว่าจะโดยสีโดยกลิ่นโดยที่เกิดโดยที่อยู่ ล้วนแล้วแต่ปฏิกูลทั้งนั้น แล้วเมื่อแตกดับไปแล้ว ยิ่งเห็นได้ประจักษ์ชัดแก่ใจมากยิ่งขึ้น ภาพเหล่านี้เป็นภาพธรรมดา ที่พบเห็นแล้วแสดงความรู้สึกแสดงอาการรังเกียจออกมา แต่บุคคลไม่พยายามใช้ปัญญาไปพินิจพิจารณาน้อมกายตนไปหาซากศพน้อมซากศพมาหาตน ความหลงยึดติดในกายจึงคงมีอยู่ อีกประการหนึ่งท่านบอกว่าการที่ ใจของบุคคล ไปกำหนด ว่ารูปสวย เสียงไพเราะ กลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสน่าจับต้องไว้ ซึ่งเป็นความคิดหรือการกำหนดที่วิปลาสอย่างที่ว่ามาแล้ว ต้องนำออกซึ่งความรู้สึกเหล่านั้นด้วย เพราะถ้าไปกำหนดหมายไว้เช่นนั้น ใจจะเกิดกำหนัดยินดีในกายตนและกายบุคคลอื่น ในที่สุดความลุ่มหลงความมัวเมาในกายตนและกายบุคคลอื่น ก็จะติดตามมา ท่านก็บอกว่าต้องนำความรู้สึกเหล่านี้ออกไปด้วย การปฏิบัติหรือการกำหนดระลึกในลักษณะนี้ ไม่ได้สอนให้ชิงชังร่างกาย แต่สอนให้ถ่ายถอนความยึดติดในร่างกาย เพื่ออะไร อย่างน้อยที่สุด เพื่อบรรเทามัทะคือความเมา ซึ่งตามปกติแล้วความเมาจะเกิดขึ้นภายในใจของบุคคล ผู้ไม่ได้ศึกษาธรรมของพระอริยะ ไม่ได้สดับธรรมของพระอริยะไม่น้อมธรรมของพระอริยะเข้ามาพินิจพิจารณา ความเมาก็จะเกิดขึ้นสามอย่าง คือเมาในวัย ว่าตนเองยังหนุ่มยังสาวยังไม่เฒ่าไม่แก่ยังไม่ถึงเวลาจะไปสร้างสมความดีอะไรรอให้แก่ซะก่อนจึงค่อยทำ ถ้าลองตั้งปัญหาถามว่าคนเราตายตอนแก่เสมอไปไหม เราเลยไม่ได้เป็นเช่นนั้น ชีวิตของคนเหมือนใบไม้ที่ถูกพายุ เวลาพายุผ่านมานั้น ใบทุกใบ ที่ถูกกระแสลมแรงพร้อมที่จะหล่นไม่ว่าจะเป็นยอดอ่อน ใบแก่หรือใบเหลือง ก็พร้อมที่จะหล่น ชีวิตของคนและสัตว์ทั้งหลายมีลักษณะอย่างนั้น แต่เมื่อบุคคลขาดปัญญาพินิจพิจารณาก็จะไปกำหนดไว้โดยลักษณะที่กล่าวแล้ว มัวเมาในความไม่มีโรค ถือว่าร่างกายของตนมีความแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ก็ก่อให้เกิดความประมาท แทนที่จะระมัดระวังสุขภาพพลานามัยขจัดสิ่งซึ่งอาจจะเป็นพิษเป็นภัยแก่ร่างกายออกไป ก็ไม่ประพฤติไม่กระทำเช่นนั้น ที่สำคัญก็คือมัวเมาในชีวิต บุคคลผู้ขาดปัญญาเป็นเครื่องพินิจพิจารณาถึงวิถีชีวิตที่แท้จริง มักจะดำเนินชีวิตไปในลักษณะที่คล้ายๆกับว่า ตนจะมีอายุยืนถึงหมื่นปี โอกาสที่จะสร้างสมความดีมาถึงข้าวก็ไม่สร้างสม คอยผลัดวันประกันพรุ่ง คอยอ้างโน้นอ้างนี้ อ้างความไม่พร้อมเป็นต้น แต่ว่าเอาก็จริงแล้ว เมื่อคราวที่ความตายมาถึงข้าว เราจะไปขอร้องอ้อนวอนได้หรือไม่ ก็เปล่าอีก ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงรับสั่งเตือนไว้ว่า ความเพียรบุคคลควรรีบกระทำเสียในวันนี้ทีเดียว เพราะใครเล่าจะรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากเราทั้งหลายไม่อาจผัดเพี้ยนต่อพญามัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ไปได้ แต่การที่ผลแห่งการประพฤติปฏิบัติจะบังเกิดขึ้น ก็ต้องอาศัยบุคคลใช้ความเพียรพยายาม ใช้สติปัญญาของตน กำหนดระลึกรู้ ถึงส่วนที่เป็นโทษและส่วนที่เป็นคุณแห่งสิ่งนั้นๆแล้วนำส่วนที่เป็นโทษ แห่งการพัฒนาจิตให้ออกไป ต่อแต่นั้นความสงบเย็นก็จะบังเกิดขึ้นตามสมควรแก่การประพฤติปฏิบัติ ต่อแต่นี้ไป ขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป